โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยนะครับ อ่ะสำหรับอัปเดตเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ทำการอัพเรียบร้อยนะครับ ก็คือผมได้ทำการเข้ามาเล่นนะครับ แต่ไม่ได้เข้ามาไลฟ์ระหว่างที่เล่นไปนะครับ ก็ได้ตัวทำเงินนะครับมา หนึ่ง เอ็ม นะครับ แล้วก็ได้ตัว diamond ตัวนี้มาด้วย นี่เป็นไง แครอทไซส์ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับเอ่อซึ่งทำ damage นะครับ แบบไม่ได้คูณนะครับทำได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวที่ใหญ่มากนะครับเท่าที่เคยปลูกมานะครับ จริงๆ อยากให้มันเป็น Frozen มากกว่านะครับ เพราะว่า Frozen มันก็จะติด slow ด้วย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปยัดกับ Frozen ได้นะครับอ่ะสำหรับอีเวนต์นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับวิธีการเล่นอัปเดตนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่โซนอีเวนต์กันแล้วนะครับอ่าซึ่งในโซนอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็นโซนอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเรียกว่าเช็คอินรายวันนะครับหนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยถึงวันคริสต์มาสเลยนะครับ เมื่อเช็คอินนะครับเราจะได้ season token นะครับจำนวน ห้าสิบ ซึ่ง season token อันนี้นะครับก็จะสามารถเอาไปใช้แลกของได้นะครับ แล้วก็ถ้าทำจนเสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับที่เป็นตัว brainrot แล้วก็ได้ต้นพืชนะครับที่เป็นพืชนะครับในการยิงนะครับหนึ่งต้นแล้วก็ได้น้ำยาไซด้วยนะครับสองขวดก็น่าจะเริ่มพรุ่งนี้ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นที่บอกเลยนะครับว่าเอาแต้มมาแลกอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นพืชใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นการสุ่มนะครับ random ตั้งแต่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับในโอกาสที่จะได้นะครับเป็นเมล็ดนะครับ ส่วนอันข้างล่างน่าจะเป็น brainrot นะครับก็มี สี่ ตัวเช่นเดียวกันนะครับอันข้างล่างสุดก็จะเป็น brainrot เหมือนกันนะครับเป็นตัว limited ซึ่งใครจะอยากแลกก็แลกได้นะครับอ่ะโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนอีเวนต์นะครับที่เป็น season season ของคริสต์มาสนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นง่ายๆเลยนะครับ ก็คือให้เราไปดูที่กระดานนี้นะครับเขาก็จะมอบภารกิจให้เรานะครับอ่าอย่างเช่น give item to player สิบห้า item อ่ะแล้วก็phase ที่สองนะครับเอ่อ extra อี พี from plant นะครับ ให้ อี พี พืชนะครับแปดต้นมั้งน่าจะใช่ ส่วนอันล่างนะครับเป็นระดับ hard นะครับ น่าจะยากสุดนะครับเขาให้เราทำการนะครับปลูกพืชนะครับในสวน garden ของเรานะครับ ซึ่งเอ่อตั้ง หกสิบเจ็ด เมล็ดนะครับ ก็น่าจะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอีเวนต์พวกนี้นะครับสามารถดูเวลาได้เลยนะครับว่ามันรีตอนไหนนะครับ ถ้าเมื่อวานคาดการณ์ไม่ผิดนะจะรีทุก สาม ชั่วโมงนะครับ ไม่ก็ไม่ก็ สอง ชั่วโมง ซึ่งหลังที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเอ่อเพิ่ม อี พี season คริสต์มาสให้เรานะครับ ก็จะเหมือน season pass เลยนะครับ ของเฟส season pass ก็จะเป็นของ season pass นะครับ ส่วนของเอ่อคริสต์มาสก็จะเป็นของคริสต์มาสนะครับ น่าจะแยกกันนะครับ ไม่เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นนะครับที่ทำให้เราได้ อี พี ใน season pass นี้นะครับ ให้เรามาดูตรงที่กระดานนี้นะครับ บอกว่าเราเช็คอินนะครับไดอารี่รายวันนะครับ เราจะได้ ยี่สิบสี่ อี พี ก็คือฝั่งนู้นนะครับ คือไดอารี่รายวันนะครับ ส่วนถ้าเราทำ phase นะครับระดับ Easy เราจะได้ แปด ระดับ Normal นะครับ เราจะได้ สิบ ระดับ Hard เราจะได้ สิบแปด นะครับ อี พี แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Christmas Invitation นะครับ Christmas Invitation ก็คือมันจะบวกเอ่อ อี พี สิบ นะครับ ถ้าเราผ่าน แต่ถ้าเรา fail นะครับ เราจะได้ประมาณ ห้า อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่ง อ Christmas Infestation นะครับ มันก็จะอยู่ตรงในส่วนเรานะครับ ของพี่เล่นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Infestation นะครับ ซึ่งน่าจะรีทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราจะได้เอ่อโทเค็นมาในการตีนะครับ ในการสตาร์ทนะครับ เราจะต้องใช้อ่าหนึ่งโทเค็นนะครับเขาเขียนไว้อยู่นะครับแต่พี่สู้ไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีให้เห็นนะครับ แต่ก็เป็นเหมือน boss fight นะครับ มันจะปล่อยมอนตามทางมาแล้วก็ให้เราต่อสู้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราผ่านเราก็จะได้ สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าเราไม่ผ่านเราก็จะได้แค่ ห้า อี เอ็กซ์ พี นะครับ ง่ายๆ อันนี้อะไรอ่ะ Garden Reward Super OP เอ้ยแปลว่าในนี้น่าจะมีต้นนี้อยู่หรือเปล่า น่าจะใช่แน่เลย เป็นต้น Super OP นะครับเขาบอกว่าน่าจะอยู่ใน Garden Reward น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งเอ่อเราจะต้องเติม game pass นะครับ ซึ่งเนี่ยเห็นปะพี่เศษแต่พี่เคมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรานะครับจะต้องทำการเติมไป สามร้อยห้าสิบ Robux นะครับ เพื่อเอ่อจะปลด quest reward ของฝั่งพรีเมียมนะครับ ก็เหมือนเอ่อผู้เล่นสายฟรีแล้วก็ผู้เล่นสายเติมนะครับคร่าวๆประมาณนี้อีเวนต์นี้ถามว่าความน่าเล่นให้เท่าไหร่ก็ให้คะแนน เจ็ด แล้วกันนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรทำหลักๆก็คือมันทำ quest รายชั่วโมง พอทำ quest รายชั่วโมงเสร็จก็ออกนะส่วนอีเวนต์นี้ก็ถือว่าดีนะครับ เป็น login รายวันไปเลย ไม่ต้องไปทำ quest ใช่ไหมน่าจะไม่ต้องทำ quest นะครับ แค่ login รายวันเราก็จะได้รับของไปเลย แล้วก็มีต้นไม้ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาอ่าต้นไม้ใหม่นะครับ เป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับแต่มีปืนสามกระบอกมีสามหัวแปลว่าน่าจะยิงสาม สามดอกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนคนไหนที่มีนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันอ่าโจมตีรูปแบบไหนตีกี่วินะครับ แล้วก็ตีกี่ฮิตนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้แจกในช่วงอัปเดตนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ see you again next time ครับ ไว้เจอกันเวลาถัดไปครับ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ